ป้าครับ การที่ผมฟ้องครั้งนี้ ผมใช้เงินส่วนตัวของผมเองครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไม่ได้ขอเงินใครครับป้า เป็นเงินรายได้ที่ผมมาได้มาจาก YouTube ครับป้า แล้วก็เงินค้าขายกระเป๋าครับป้า นะครับป้า ป้าสำเนียกตัวเองไว้ด้วย ผมไม่ใช่อีดำนะป้า ที่จะไปขอทานใคร ลงขันฟ้องไอ้ไหล หรือลงขันฟ้องยูทูบเบอร์เก้าคน สุดท้ายไม่ฟ้องเงินได้คืน ได้คืนแม่แม่หรือเปล่าป้า <coughs> นะครับ แล้วคดีนี้ใครจะช่วยผม มันก็ไม่ผิดตามหลักจริงแล้ว ถูกต้องไหมครับป้า นะป้าบาน แต่ป้าบานบอกว่าผมเดินทางมาอีสานนะครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เพราะผมไม่จำเป็นต้องไปตามเกมป้าบานว่าผมไปไหน ผมต้องทำคลิป ผมไปร้องเรียนที่นี่ ผมต้องทำคลิป ต้องต้องต้องป้าบานไม่ใช่โคตรพ่อโคตรแม่ผมนี่ จริงไหมป้าบาน เออ ผมไม่จำเป็น แต่หลังบ้านเขารู้กันหมดว่าผมทำอะไร ไม่ชลวันรู้หมด เพราะผมรายงานไม่ชลวันหมด ผมทำอะไร เข้าใจปะ คนอย่างผม <coughs> คนอย่างผมไม่น้ำลายไม่สเลด เข้าใจปะ เออ การการที่ผมมาบอกว่าผมมาทำอะไร ผมบอกป้าบาน ป้าบานก็แก้เกมอีก ให้โหลนโทรไปดักนู่นดักนี่ ครั้งนี้นะครับทำเงียบๆ แม่แม่เขาบอกให้ผมทำเงียบๆ เข้าใจไหมป้าบาน การที่ผมทำเงียบๆ ป้าบานไม่รู้ข้อมูลไง ก็เลยออกมาเล่นผมเพื่อผมจะเผยไต่ใช่ป่ะ ผมไม่เผยไต่หรอก ผมไม่โง่หรอกป้าบาน เข้าใจไหมป้าบาน แล้วให้ป้าบานเอาฟัง มาฟังแล้วเอาเอาใส่สมองตัวเองด้วยนะป้าบานนะ ไม่เคยขอเงิน เอฟ ซี คนไหนฟ้อง ไม่มี ผมไม่ใช่ไอ้ลาย ผมไม่ใช่ไอ้โล้น ผมไม่ใช่อีดำ ที่เที่ยวขอเงิน เอฟ ซี เพื่อที่จะฟ้องใครหรือว่าถูกถูกดำเนินคดี ผมถูกดำเนินคดีเป็นเงินที่ผมทำ YouTube พูดได้เต็มปาก ผมฟ้องใครเป็นเงินที่ผมขายกระเป๋า ผมพูดได้เต็มปาก ถ้าใครมีมีสลิปที่ผมโทรไปขอตังค์ หรือไลน์ไปขอตังค์เรื่องค่าทนาย ให้ใหม่ชลวันแฉผมเลยครับ สันดานผมไม่ใช่อียานนะครับ ฟังให้ดีนะยาน เดี๋ยวเราเจอที่ชุมพร ครั้งนี้มึงก็ต้องทุกข์ใจ กูทำอะไรไม่ได้หรอก แต่กูอยากอยากให้มึงเนี่ยได้รับรู้ว่าสิ่งที่มึงทำเนี่ยมันผิด พ่อแม่มึงก็ต้องรู้ พี่น้องมึงก็ต้องรู้ ชาวบ้านต้องรู้ กูจะป่าวประกาศกับชาวบ้าน กูอยากให้นะ เดี๋ยวเราเจอกัน กูอุบไว้ก่อน กูมีแผนการเยอะนะครับ นะ ในการเดินทางลงไปครั้งนี้ กูมีแผนการเยอะ แต่กูไม่ขอพูด เดี๋ยวจะทำให้เห็น นะครับ และผมประกาศตรงนี้เลยนะครับ ไม่มีใครหลังบ้านมาโอนตังค์ให้ผมค่าทนายครับ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นไม่มี ไม่มี ทุกคนช่วยผมก็ช่วยสั่งสินค้า นะครับสั่งสินค้าได้เลย ฝากไว้คิดด้วยนะครับป้าบานนะ และการที่ผมฟ้องนี้ผมไม่ได้ขู่ฟ้องจริง คนที่มันเดือดร้อนไม่ใช่ป้าบานนี่ จริงไหมล่ะเออป้าบานก็พูดได้นี่เพราะคนที่โดนฟ้องไม่ใช่ไม่ใช่ป้าไง อืมแต่ป้าก็คงจะโดนแหละโดนผมและครอบครัวแหละเร็วๆนี้ ฟ้องทำไมเหรอฟ้องป้าทำไมเหรอป้าไม่กลับไทย ไม่รู้ก็ต้องฟ้องฟ้องสิทธิ์ไว้ก่อน นะครับผมบอกเลยว่าผมขอเข้าร่วมโครงการใหม่ชาละวัน จริงไหมครับผมเข้าร่วมโครงการใหม่ชาละวัน ก็ต้องฟ้องไว้ก่อนจริงไหมครับทุกท่าน เออ นะครับก็ฝากไว้คิดด้วยป้านะคนของผมไม่เคยมีนิสัยขอทานประวัติไม่มีเรื่องการเงิน จะทำอะไรค้าขายของตัวเอง หาเงินฟ้องตัวเองค้าขาย ผมไม่ได้ไปขอเงินใครฟรีๆ เอฟ ซี มาซื้อของผมเขาก็ได้กระเป๋าไป นะป้า ป้าเข้าใจไหม อืมเขาก็จะได้กระเป๋าไป เขาไม่ได้มาว่าว่าผมไม่ได้ไปขอเงินใครฟรีๆจริงไหมครับเออเพราะฉะนั้น ผมตั้งแต่มีคดีฟาร์มมานะครับไม่เคยขอเงินใครนะครับ นะ ไม่เคยขอเงินใครเป็นเงินที่ผมได้จาก YouTube ครับผมพูดได้เต็มปาก เป็นเงินที่ผมได้จาก YouTube นะครับไม่เคยขอเงินใครนะครับผมก็พูดได้เต็มปากเลย นะครับแล้วก็พูดได้โดยที่ไม่อายเพราะมันคือเรื่องจริง ผมเหนื่อยในการค้าขายผมเลือกที่จะฟ้องผมเลือกที่จะ ร้องผมก็ต้องใช้เงินตัวเองไม่เคยขอเงินรัฐเงินหลวงไม่เคยขอเงินครอบครัว นะรายได้จากการขายกระเป๋าล้วนๆแล้วก็จาก YouTube เงิน YouTube ไม่เคยเอาไปใช้จ่ายในครอบครัวเลยแม้แต่แดงเดียวเพราะครอบครัวไม่เอา เงินที่ไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ครอบครัวไม่เอานะครับจำเอาไว้นะครับครอบครัวผมมีศักดิ์ศรีพอแล้วให้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนได้ได้ได้เข้าใจด้วยนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะครับครอบครัวผมมีศักดิ์ศรีพอ นะ ครอบครัวผมไม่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 ได้มาเอาไม่ไม่เขาไม่ได้มายุ่งกับเงิน YouTube เลยแม้แต่แดงเดียว นะครับ ลูกผมก็ไม่เคยได้กินเงินจากการที่ผมด่าเพราะผมไม่เอาเงินบาทตรงนี้ ไปเลี้ยงครอบครัวไปให้ลูกหรอกครับลูกผมก็มีครอบมีธุรกิจบ้านผมธุรกิจ เขาใช้เงินธุรกิจของเขานู่นไม่เกี่ยวเงินตรงนี้ชัดเจนพอนะครับผมประกาศให้ทุกคนรับทราบ รับทราบโดยพร้อมเพรียงกัน เงินที่ผมด่าผมก็เอามาทำบุญบ้าง เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางร้องเรียนอีดำ บ้าง และการที่ผมลงมาครั้งนี้ผมบอกแล้วผมมีอะไรเซอร์ไพรส์ ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ แต่ผมขออุบไว้ก่อนไงผมทำงานเงียบๆไงเพราะ เอฟ ซี แม่ๆผมให้เงียบๆเออผมการันตีลูกลูกป้าไม่รอดหรอก ลูกป้าไม่รอดจำใส่กะโหลกเอาไว้ เข้าใจไหมเร็วๆนี้ เจอที่ชุมพร นะทุ่งตะโกเราเจอกัน นะแน่นอน ไหนๆไปเที่ยวแล้วไหนๆพาครอบครัวไปเที่ยวแล้วก็แวะเยี่ยมพ่อสุวรรณนิดนึง แค่นั้นเองนะป้า ไม่ต้องนั่งร้องไห้บนโซฟาอีกนะไม่ต้องนั่งร้องไห้บนโซฟา เข้าใจปะเออ นะครับป้าไปการป้าไปรังแกลูกๆคนอื่น ป้าไปรังแกคนนู้นป้าไปรังแกคนนี้ มันใช้โซเชียลแบบผิดๆไม่ได้ นะไม่ได้ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย ไม่พูดเล่นไม่ตลกไม่น้ำลาย นะครับไม่พูดเล่นไม่ตลกไม่น้ำลาย ฝากไว้ให้ป้าคิดด้วยนะครับ คนอย่างไอ้อ้วนหรือคนอย่างนายนาทีใจบุญ หรือคุณใจธนา ไม่เคยขอเงินใครไม่เคยขอทานใคร ฝากไว้คิดด้วย ใครอยากช่วยสนับสนุนสินค้า สั่งกระเป๋า แค่นั้น ชัดเจนนะครับ ชัดเจนแจ๋วแหวว นะครับก็ฝากให้คิดพิจารณาด้วย นะครับรอติดตามชมได้เลย ใครทำผิดก็ต้องได้รับผิด โอเคไหมป้า ผมไม่ใช่ลูกป้านะที่เที่ยวเล่ไหลเงินจาก เอฟ ซี มาฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ไม่มีนิสัยสันดาน ไม่มี อันนี้ต้องต้องต้องบอกไปถึงป้านะครับ ก็ผมสงสารคุณพ่อสุวรรณเนาะที่มีลูกแบบนี้ เนาะสงสารคุณแม่เนาะ เอ่อที่มีลูกแบบนี้สงสารมากๆเลยครับ นะครับแต่ความสงสารนี้ นะครับไม่อยากพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเจอกันครับ